สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน YouTube ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะนะฮะ เราก็จะใช้ไม้ ที่เรามีอยู่เนี่ย คือจะจะจะทำเป็น เป็นช่องสำหรับว่าให้ให้เหล็กเนี่ยร้อยผ่าน นะซึ่งจะมองเห็นด้านนี้ครับจะมองเห็น เพราะบางบางแห่งเนี่ยไปใช้ไม้กั้นเลย ใช่ไหมฮะกั้นเลยทีนี้เวลากั้นไป เหล็กตัวนี้มันก็จะจมพื้น ไอ้เทปูนก็จะทับอยู่บนนี้ เหล็กก็จะเป็นสนิมความแข็งแรงก็ไม่มี นี่เราเวลาเราเราเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเหล็กนี่จะเป็น center เลย ของพื้นทั้งหมดเนี่ย เหล็กจะขึ้นมาเป็น center หมดนะเพราะเราให้ให้เหล็กผ่านตัวนี้ เหล็กเนี่ยเราจะบากไม้ไว้ นะแล้วก็หนุนหนุนทุกตัวเนี่ยให้ผ่านตัวนี้ นะให้ผ่านตัวนี้ให้ได้นะฮะมันก็จะได้ระยะของมันพอดี แต่ถ้าเผื่อเราใช้ไม้ที่ไม่ได้บากเนี่ย เหล็กนี่ก็จะจมดินแล้วช่วงนี้เราก็ใช้หนุน หนุนด้วยอิฐมอนก็ได้หนุน หกสิบหนุนทีหกสิบหนุนทีนะฮะมันก็จะเป็นการเทปูนที่ว่า ปูนก็จะคอนกรีตเนี่ยก็จะเกาะ อยู่ระหว่าง center ของความหนาสิบสอง สิบสองเซน อ่ามันก็จะแข็งแรงทน แล้วพื้นเก่าเนี่ยเราก็จะเจาะเหล็กเสียบด้วย นะฮะ พื้นเก่าเราก็จะเจาะเหล็กเสียบเป็นช่วงๆเพื่อให้มีความแข็งแรงขึ้นยึดเกาะนะฮะ อันนี้เทก็จะจอดรถได้สองคันเพราะที่จอดรถในเมืองเนี่ยหายากมากครับ ผมก็เลยนำเรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ว่าเศษกระเบื้องเนี่ยเราใช้ได้หมดนะฮะ เศษกระเบื้องที่สวยมีคนซื้อไปไปทำประดับเพราะตอนนี้ กลุ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อนเนี่ยได้สนใจ พวกนี้มากขึ้น สวัสดีครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ